ครับสวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักทุกท่านนะครับของช่องแอดหนุยคุยเรื่องหวยนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาพบนิตยสารคุณภาพอีกฉบับหนึ่งนะครับนั่นก็คือ เลขนำโชคนะครับ เป็นคู่มือวิเคราะห์การเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ห้ามนำไปเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ เลขนำโชคงวดนี้ วางไปที่สามกับห้านะครับ หลักสิบอยู่ที่สาม ห้าแล้วก็หก สาม เก้าถ้าสามมาอยู่ที่สาม เก้า สาม หนึ่ง สาม ศูนย์แล้วก็สาม แปดนะครับ ห้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์แล้วก็ห้า แปดนะครับหก เก้า หก หนึ่ง หก ศูนย์แล้วก็หก แปด ผมว่าวางมาค่อนข้างดีเลยนะครับ ผมชอบไปทางนี้นะ สองล็อกนี้ นะ เอฟ ซี ไม่รู้จะว่ายังไงนะ ผมชอบถ้ามาก็จะมาทางเนี้ย สาม เก้า ห้า เก้าแล้วก็หก เก้านะอยู่ในเซตสามนี่นะ ส่วนห้าก็จะเป็นถ้าสามตัวนี้ก็จะมาสาม แปด ห้า แปดแล้วก็หก แปด ไปอย่างนี้นะ แต่เลขหน้าปกไม่เคยผิดนะครับไม่เคยผิดนะ ถ้าเขามาจริงๆผมว่าจะอยู่ตรงนี้นะ สาม เก้า แล้วก็สาม แปด ห้า เก้า แล้วก็ห้า แปดนะ นี่ ผมว่าอยู่เซตทางนี้ แถมหน่อยคือตัวเด่นของเขาอีกตัวหนึ่งคือเก้าเอ้ยหกก็จะเป็นหก เก้าและหก แปด วนอยู่ประมาณนี้แต่เขาไม่ทิ้งหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ดูนะ ที่ผมบอกว่าหนึ่งเรื่อยๆมาเรียงเรียงหนึ่งกับสามเรื่อยๆมาเรียงเรียงตัวเด่นอยู่ที่สี่ ห้า หก เนี่ยผมจึงบอกว่าสี่ ห้า หกเนี่ยอยู่ทางนี้แต่ตัวรองมันจะอยู่ที่หนึ่งกับสาม สามมาทางนี้เลยนะหนึ่งมาทางนี้นะครับ งวดที่ผ่านมานะเขาไม่ทำให้ผิดหวังงวดที่ผ่านมาเลขออกไปที่ แปดหนึ่งนะครับ เข้าเลยละแปดหนึ่ง เจ็ดเก้าศูนย์ แปดหนึ่งเก้าศูนย์ แปดหนึ่งเก้าศูนย์ ติดแต่เลขทางนี้นะเก้า ผมชอบไปทางหก เก้า สี่ เก้า ห้า เก้าเนี่ยสอง เก้าเนี่ย ไม่ติดเลยนะมันไปเป็นเก้าศูนย์ซะ ส่วนแปดก็ชอบเต็มสูตรเนี่ยมันมันไปบนซะนี่เราชอบล่างแต่มันไปบนนะครับ งวดนี้อยู่ตรงนี้แหละนะ ปากกาสีน้ำเงินผมก็หมดหมึกมันแห้ง มันแดดจนมันแห้งนะ นะ อันนี้ตัวรองนะครับนี่เลขหนึ่งนี่ ลองนะลองไว้หน่อยนะ หนึ่งเนี่ย น่าจะมาทางนี้นะ ตัวเนี้ยเด่นนะแถวนี้ทั้งแถวแหละ นะ ให้ดูทางนี้นะตัวเนี้ยเด่นนะครับ จะมาไหมล่ะห้าเก้าห้าห้าแปดห้าเก้าหกแปดแล้วก็หกเก้า อย่าลืมคู่นี้นะครับนี่ เป็นความน่าจะเป็นที่น่ามองนะครับ สำหรับงวดนี้ อ่ะดู ในเล่มนะครับ ดูใบแจกไหมล่ะเอาดูหน่อยนะบางท่านก็บอกว่าเอาดูก็ได้บอกอย่างนั้นนะ เลข ประชันเลขนะ ก็จะมีหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหกสองสี่ผมไม่ค่อยได้ดูผมไม่ค่อยได้ทำการบ้านนะ เดี๋ยวเดี๋ยวงวดต่อไปนะรับไว้งวดนี้แต่ให้มองไปที่เลขเด่นอยู่ที่แปดกับเก้านะครับนี่ เลขเด่นไปที่แปดกับเก้า เก้ามาอยู่ที่เก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดแปดห้าแปดหนึ่งแปดเจ็ดนะ เลขเด่นของเขาเลขรองอยู่ที่ สาม สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม เจ็ดนะครับเลขดับเราไม่ดูนะครับ ไม่อยากให้ดูเลขดับนะครับ อ้าวมาดูทางหลังมั่งนะ ทางเลข ปกเขาบ้าง ในเลขนิตยสารเงินล้านนะผมว่าจะเอามาลงให้อยู่นะ แต่ว่าก็ต้องให้ดูเขาว่าเขาเข้าแม่นหรือเปล่า นะครับ เลขนำโชคหนึ่งห้าเก้านะ เลขประจันบานอยู่ที่หนึ่งสองหกเจ็ดแปดนะครับนี่ถ้าหนึ่งมาอยู่ตามนี้นะถ้าห้ามาตามนี้เก้ามาตามนี้นะ เก้าห้าเก้าหกนะ โอเคครับ มาดูเลขยกกำลังวันนะที่อยากจะให้ดูของเล่มนี้นะ ห้ากับเจ็ดนะครับอย่าทิ้งนะ <laughs> บนหรือล่างเท่านั้นเองห้ากับเจ็ดมีแน่ๆ ส่วนเลขแปดริ้วงวดนี้อยู่ที่เก้า สี่แล้วก็สามนะ เก้าอยู่ที่เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าเจ็ดและก็เก้าแปดนี่แหละที่ผมว่ามันอาจจะออกเลขล่างงวดนี้นะ เก้าแปด นี่ สามเป็นเลขรองก็จะเป็นสามแปดสี่เป็นเลขหลักอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นสี่แปด นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเลขเด่นนะเลขยกกำลัง ดูประสบการณ์หน่อยนะครับทำไมแอดหนุ่ยอยากให้ดู ที่ดีๆผมมีที่ไหนผมว่าให้ดูไปหมดเลยครับนี่ ดูนะครับดูเอง นี่ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์นะไม่มีเก้า เก้าศูนย์นี่ล่างนะนี่บนนะนะครับ อ่ะ อีกสักงวดหนึ่ง เดี๋ยวจะว่าเอ๊ะให้ดูดีอันเดียวเดี๋ยวจะบอกว่าถูกได้ยังไง มีดีนะครับเขาดีนะผมถึงให้ดู สองหกนะ สองหก เจ็ดนะนี่เจ็ดนะนี่เจ็ดแปด เจ๋งเลยเจ๋งเลยผมมีอีกสักเล่มไหมเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมจะหาให้ดูอีกสักเล่มหนึ่ง ผมว่าเขาดีนะผมเปิดดูแล้วผมว่าเขาดีแล้วผมเลยอยากให้ดูนะ อ่ะ อยู่หน้าไหน อยู่หน้าหนึ่งนะ ดีนะครับนี่ ศูนย์สามนะหนึ่งกับสามออกศูนย์สามเลยนะนี่ สามศูนย์ศูนย์สาม ข้างล่างเจ็ดเก้าไม่มีนะแต่บนเข้านะเจ๋งไหมล่ะ มีดีถึงเอามาให้ดูนะครับลงทุนเท่าไหร่แอดหนุ่ยไม่ว่าขอให้ เอฟ ซี มีตังค์นะครับ เอาวันนี้เป็นอะไรล่ะห้ากับเจ็ดเอา เอามาเสียบได้เลยเพราะมันไม่ชนกันนะครับสมมุติว่าห้านะ ห้าสามห้าสี่ห้าเก้านะครับอย่าทิ้งนะเนี่ยแต่ว่าเขาเด่นไปที่สี่กับสามนะ เอาเจ็ดล่ะเอาตัวนี้ก่อนเลยแล้วเอาตัวเด่นก่อนเลยเจ็ดสามเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดเก้า ดูตรงไหนดูตรงนี้นะมีหรือเปล่านะครับปากกาผมเดี๋ยว ไว้ตลาดก่อนจะซื้อเมจิกมาให้ นะเจ็ดนะผมชอบเจ็ดนะเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดเก้าวันนี้ไม่ผิดนะ ถ้าแผ่นดินไม่ถล่มแผ่นดินไม่ทลายผมว่าน่าจะมีให้เห็นนะ น่าจะมีให้เห็นนะห้ากับเจ็ด นะครับดูนะครับ ส่วนข้างบนบางท่านก็บอกว่าให้ดู ตัวเลขมันเยอะผมจำไม่หวาดไม่ไหวนะถ้าตัวเลขเยอะผมก็จะผ่านไปนะครับ เขาเด่นไปที่แปดหนึ่งสามนะครับนี่ งวดวันที่สิบหกเมษายนนะ ตามนี้อ้าวมาข้างในเล่มอีก ใครหาหลักร้อยอยู่ดูตรงนี้นะครับงวดนี้อยู่ที่หนึ่งสามห้าเจ็ดนะ เลขคี่นะครับเลขคี่นะติดแน่ๆงวดนี้ ผมอยากให้เน้นไปที่ ต้นๆนะหนึ่งสามห้านะ มันจะเลยไปถึงเจ็ดหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> อ้าวเลขเด่นหลักบนนะอยู่เด่นอยู่ที่สามเจ็ดเก้าหนึ่งนะดึงเจ็ดกับเก้า นะดูไว้นะครับดึงเด่นเจ็ดกับเก้านะครับชุดปลดหนี้สามกับหก ตัวเดียวสามนะครับ ล่างอยู่ที่เจ็ดนะเจ็ดแปดเก้านะหกเจ็ดแปดเก้านะล่างนะหกเจ็ดแปดเก้า นะครับ ชุดปลดหนี้อยู่ที่สองกับแปด นะครับ ไม่ชนเลยนะครับสามกับหกนะ จะมาหรือเปล่าจะมาให้เห็นไหมเนี่ยนะครับ ดูประสบการณ์สักนิดหนึ่งอย่าเพลิน <laughs> ดูทีเด็ดของดูทีเด็ดของเลขนำโชคไปแล้วอย่าหลับนะอย่าเพลินนะ <laughs> ผมให้ดูทีเด็ดไปแล้ว นะเอาไปคิดนะครับเอาไปคิดนะความความน่าจะเป็นเท่านั้นนะอย่าไปคิดเพ้อฝันนะครับอย่าไปเพ้อฝันมากๆไม่ดีแปดหนึ่ง งวดนี้ไม่เข้านะหลักร้อยสี่ไม่มีนะ ไม่มีนะครับส่วนล่างมีเก้าศูนย์นะครับ ผมว่าน่าจะติดอยู่นะใจเย็นๆนะครับบนเนี่ยน่าจะมีให้เห็นอยู่มันขาดแต่ห้า ห้าลงล่างแต่เขาก็ไม่ติดล่างนะเขาติดหกกับแปดนะครับ ก็คือเจ็ด แปด เก้าตรงนี้ก็น่าจะเป็นเจ็ด แปด เก้าเพราะว่าเป็นเลขเป็นเลขวิ่งบนล่างนะครับเจ็ด แปด เก้าสำนักไหนไม่ให้ก็เฉย <laughs> ผมว่ามันมันติดมาอย่างนั้นจริงๆผมดูทุกเล่มแล้วนะ <laughs> ผมเอามาคุยให้สนุกสนุกเท่านั้นเองทีเด็ดอาจารย์หกงวดนี้อยู่ที่เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สี่นะครับ บนนะ นี่เจ็ดดึงเจ็ดกับแปดล่างนะ ล่างศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ เจ็ดนะครับดึงสองกับสี่นะครับ นี่ ท่านชอบตัวไหนเอ่ยบน บนดูดีนะผมชอบเลยแหละสองตัวเนี้ย เท่าอย่างที่ผมว่าล่ะ ถ้าเจ็ดไปบนแปดลงล่างนะ ถ้าแปดไปบนเจ็ดลงล่างนะ จับวินไว้เลยนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับถ้าเจ็ดไปบนนะมันก็จะอยู่ที่เจ็ด สอง เจ็ด สี่ อันนี้ลงล่าง นะครับ ตัวนี้ลงล่างเลยถ้าถ้าตัวนี้ไปบนนะครับ เก้าล่ะเก้าเป็นตัวสอดแทรกนะระหว่างเจ็ดกับแปดถ้าเจ็ดกับแปดดับเท่านั้นเก้าถึงจะมานะครับเพราะเก้าเขามาเยอะแล้วนะ เหลือสองตัวนี่แหละที่จะชิงกันเข้าบนล่างนะครับเป็นมวยคู่เอก ที่จะชิงกันนะครับ เอาดูประสบการณ์เขาหน่อยนะ เก้าสิบเลยนะครับอาจารย์หกเนี่ยผมถึงบอกว่าเป็นบนเป็นล่างนะครับ เข้าเก้าสิบเลย อย่าไปปักใจนะบนคือบนล่างคือล่างไม่ไม่ไม่ใช่ ตัวเลขมันพลิกได้ตั้งแต่งวดที่แล้วเป็นต้นมาแล้วผม อกหักเลยระเบิดเถิดเทิงเลย อันนี้เจ็ดกับหกไม่เข้าเลยแต่เข้าแปดหนึ่ง เก้าศูนย์อยู่ทางนี้นะเก้าศูนย์อยู่ทางนี้ดูนะครับ เก้าศูนย์อยู่ทางนี้แปดหนึ่งอยู่ทางนี้นะผมชี้ให้ดูอยู่นี่นะ นี่คือนี่นี่คือประสบการณ์ของอาจารย์ที่เขาทำมาเป็นสิบสิบปีเขารู้ทิศทาง เขารู้ทิศทางตัวเลขนะไอ้ผมเพิ่งเข้ามาสู่วงการได้หกเดือนนี่มันก็ ต้องดูรุ่นพี่เขานะครับเนี่ย เนี่ยเจ็ดกับแปดนะ เจ็ดเนี่ยเห็นไหมสวิงอยู่บนและล่างเหมือนกับแปดคราวที่แล้วมีบนมีล่างเจ็ดลงบนแล้วก็เนี่ยแปดก็ยังบนได้เลยนะครับ แต่ตัวที่หนัก หนักที่สุดบนล่างคือเจ็ดนะครับเจ็ดนะครับสองตัวนี้นะครับสองตัวนี้นะครับบนและล่าง ต่อไปครับนิวเขาย้อยนะเจ็ดกับสี่นะ บน ล่างสองกับหนึ่งนะครับ เนี่ย มันมากันได้นะครับ ดูประสบการณ์ของนิวเขาย้อยนะ นิวเขาย้อยรางวัลที่หนึ่งไปเก้าศูนย์เลยนะครับนี่ ล่างแปดไปแปดหนึ่งเลยนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหม <laughs> ประสบการณ์รุ่นพี่เขาทำให้ดูเราก็ต้องดูตามนะครับนี่ เห็นไหมสองกับหนึ่งจะไปบนหรือเปล่านะครับหรือเจ็ดจะลงมาเจ็ดสองล่างหรือเปล่านะครับ แต่เขาให้ดูเนี่ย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 เลขล่างไม่ทิ้งนะครับนี่ ไม่ทิ้งสักเจ้าเลยติดหนึ่งไว้บางๆเหมือนกับคราวที่แล้วเลขศูนย์นะครับ เลขล่างถ้าท่านใดหาไม่ได้เอาตัวนี้ไปเสียบนะเริ่มตั้งแต่หนึ่งสองไปเลยนะครับ นี่หนึ่งกับสอง มาอีกหน้าหนึ่งสามอาจารย์สรุปสามอาจารย์ชนกันนะครับนี่ ฝั่งนี้บนนะปะทะกัน เหลือหนึ่งเจ็ดและก็สาม ดึงหนึ่งเจ็ดสามนะครับหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนี่แหละนะครับส่วนเจ็ดอยู่ที่เจ็ดสี่เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดหกนะเจ็ดนะสาม สามสี่สามหก สามสองสามห้านะครับ สามอาจารย์ปะทะกันเลขล่าง นะอันนี้ก็เป็นรางวัลที่หนึ่งอีกนะ อยู่ที่หนึ่ง สองสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งสองสี่เอาอย่างนี้ดีกว่าดึงสองกับสี่นะครับ สอง สองอยู่ที่สองศูนย์สองแปดสองเก้าสองหกสี่อยู่ที่สี่ศูนย์สี่แปดสี่เก้าสี่หกนะ หนึ่งนะหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งหกเขาไม่ทิ้งบนและล่างนะครับหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ครับ อ้าวดูประสบการณ์ของเขาไม่ธรรมดานะครับ เขาเข้าให้เห็นนะเลขนำโชคเนี่ย เก้าศูนย์ นะครับ เขาบอกเป็นบนทั้งหมดเลยนะสองฝั่งนี้เป็นบนนะแต่ออกเก้าศูนย์ นี่นะครับ อันนี้บนเหมือนกันเข้าแปดหนึ่ง บนแต่เข้าเก้าศูนย์นะ ล่างแต่เข้าแปดหนึ่งนะครับ เป็นประสบการณ์ของรุ่นพี่ของ เลขนำโชคเขาเอามาให้ดูนะครับ อ่าถ้าอย่างงวดนี้อ่ะ ชอบเจ็ดนะ สมมุตินะสมมุตินะ ชอบเจ็ดหลายคนคอมเมนต์เข้ามาชอบหนึ่งเจ็ดนะ ก็ก็ว่าตามนี้นะหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดสี่มีไหมล่ะนี่ตัวแรกเลยเจ็ดสี่กับ เนี่ยที่ ที่ เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาก็ขอบคุณนะครับหลายท่านบอกตัวเลขดีๆมาไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเจ็ด เจ็ดสี่ ห้าสี่นะผมว่าห้าสามห้าสี่มันอยู่ในเซตเดียวกันนะ อาจความคิดผมอาจจะผิดก็ได้นะครับ เอฟ ซี นะขอโทษนะถ้าถ้าไม่ถูกใจ แต่ถ้าท่านชอบสี่ดูไปทางนี้นะผมว่าน่าจะดีสี่ศูนย์ สี่แปด สี่เก้านะ ถ้าชอบสี่นะที่ท่านใดที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ เอฟ ซี ฟังอยู่ก็ถ้าชอบสี่ไปทางนี้นะครับ สี่ศูนย์ สี่เจ็ดก่อนนะสี่เจ็ดก่อนนะสี่เจ็ด สี่แปดแล้วก็สี่เก้า อย่าทิ้งเจ็ดแปดเก้าก็แล้วกันท่านชอบอะไรก็ตามเอาเจ็ดแปดเก้าเข้าไปใส่ ชอบหนึ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะ นี่หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านี่หนึ่งเจ็ดอยู่ทางนี้ หนึ่งกับเจ็ดนี่หนึ่งสี่หนึ่งหก เลขนำโชคสอนหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับเขาเรียกว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจตนมันจะจนตัวเองเหมือนกันนะครับระมัดระวังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเขาสอนให้บางทีก็ มันเป็นกลุ่มตัวเลขที่มาอย่างเงี้ยมันเข้าตัวหนึ่งละของเขา อย่างคราวที่แล้วเขาให้ศูนย์มามันเก้าเข้าเก้าศูนย์ตรงนี้นะ มันมันเข้าเก้าศูนย์ตรงนี้นะ อันนี้ระหว่างเจ็ดกับหนึ่งนะมันจะเข้าหนึ่งสี่หนึ่งหกหรือเปล่านะครับ อันนี้เราดูแล้วนะผู้เฒ่าผู้แก่นะครับข้ามเลยไปดูจุดที่ผมอยากให้ดูนะ เดี๋ยวมันจะเลยไปเยอะนะ นะเดี๋ยว นะครับนี่ก็ ท่านใดเป็น เอฟ ซี ตรงไหนอยู่ก็ดูได้นะครับ เอามาจุดไคลแม็กของเขาดีกว่าเลยอยากจะให้ดูเพราะจะใช้เวลามากไปไม่ดีนะครับ มังกรทองนะเลขล่างแชมป์เลขล่างของช่องแอปหนุ่ยจุยคุยเรื่องหวยเหมือนกัน เขาบอกว่าแชมป์เลขล่างผมช่องผมก็แชมป์เลขล่างเหมือนกันยกให้เขาแล้วมังกรทอง หกงวดที่ผ่านมาที่ผมทำนะหกเจ็ดงวดนี้ แปดสิแปดงวดนี้นี่ เข้าเลย ทุกงวดมีนะครับ หนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยเลขล่างนะครับเลขล่างนะ งวดนี้อยู่ที่เลขคู่ศูนย์ สอง สี่ หก เก้าเลขคี่ตัวสุดท้ายดึง สอง สี่ หก แน่ๆล่างมีให้เห็น มีจริงๆ ทำไมผมบอกว่าอย่างนั้น <laughs> ก็มันเข้ามาแล้วเจ็ดแปดงวดแล้วอ่ะ งวดนี้ก็ต้องเข้าอีกอ่ะแต่ว่าเขาจะจับคู่กันหรือเปล่าไม่รู้นะตรงนั้นนะแต่ว่าเขามีมีแหละนะเลขห้าตัวนี้มีมีล่างนะครับ ที่มังกรทองอีกอันหนึ่งนะที่ก็นี่ก็ระดับเดียวกันนะ นะ ให้มองไปที่อาจารย์จริงใจนี่คือคู่หูของเขา นะอาจารย์จริงใจล่างงวดนี้อยู่ที่หนึ่ง สอง สี่แล้วก็ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สองเหมือนกันนะ อันนี้ศูนย์ สอง สี่อันนี้ศูนย์ สอง สี่เช่นเดียวกันนะครับ มันจะทำให้เราว่ามันเป็นเด่นหรือเปล่าไม่รู้นะ ศูนย์ สอง สี่นะนี่ นี่คือเลขล่างนะแชมป์เลขล่างนะ ระดับแชมป์นะที่ผมทำมายังไม่ผิดนะ นี่จ่าทรงพลัง สามหนึ่งเจ็ดนะครับอาจารย์พจน์ สองสี่หนึ่งสองสี่แปดหนึ่งแปดเจ็ดหกนะครับอยากให้ดูสองเจ้านี้นะอยากให้ดูสองเจ้านี้เอาไว้เป็นทุนนะครับ งวดที่ผ่านมาเก้าศูนย์นะเก้าและศูนย์ เก้าและศูนย์นะครับชนกัน ชนกันที่แปดเก้า ชนกันแปดตัวเดียวนะนี่ชนกันแปดตัวเดียว ที่บอกว่าจะจับวินไม่ได้ไม่ไม่เข้าเลยนะ เข้าเก้าเออเข้าเก้าศูนย์นี่เห็นไหมที่ผมบอกว่าจะจับวิน สุดท้ายเข้าเก้าศูนย์เห็นไหม นี่ งวดนี้ งวดนี้อยู่ที่สองสี่แล้วก็ศูนย์สองสี่แล้วก็ศูนย์ ตัวที่ไม่เข้าพวกก็คือหนึ่งนะถ้าหนึ่ง ถ้าเหมือนกับงวดที่แล้วนะ มันก็จะเป็นหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเก้านะ เขียนแปะไว้ตรงนี้นะหนึ่งหกแล้วก็ หนึ่งเก้า นี่นะล่างนะ ที่เขาบอกว่าเลขหนึ่งเลขหนึ่งไม่ตายใครว่าเลขหนึ่งตายมีเขาว่านะ นะ หนึ่งหกนะ เอฟ ซี นะอย่าทิ้งนะหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกนะ สี่ห้าหกนะ <laughs> มันอยู่ตรงนี้แหละตัวสำคัญของมันอีกอันหนึ่งก็คือ นี่ ฮามัดเนี่ยฮามัดปั้นดอน สามหกห้าแปด ชนหกนะ เลขหนึ่งหกน่าจะ มีเขานะ <laughs> ผมว่ามีเขานะ นะ หนึ่งและหก เห็นไหม ห้ามัดชนศูนย์นะ แต่เก้ามันอยู่ตรงนี้นะศูนย์เก้า สามคนนี่แหละสามอาจารย์นี่แหละนะ ที่ผมทำงวดที่ผ่านมามันเนี่ยงวดเนี้ยที่มันทำผมดึงมามัน เนี่ยมันเข้าอ่ะงวด ดูอีกสักงวดที่มันจะเข้าไหมล่ะ ทำอะไรอย่าให้ให้สิ้นสงสัยเขาว่านะ ทำอะไรให้สิ้นสงสัยเขาว่า เจ็ดแปดนะ เนี่ยแต่มันชนกันที่แปดนะ ฝั่งนี้ไม่มีไม่เข้าไม่ไม่ไม่เข้ามันไปเข้าสองหกห้าหมัดเป็นบนและล่างนะเป็นเลขบนล่างนะ แต่เจ็ดอันนี้แปดอันนี้อันนี้เจ็ดอันนี้แปดอันนี้แปด มันเข้าเจ็ดแปด ชนกันที่แปดดึงเด่นแปดดึงเด่นแปดนะครับ ก็เลยหาตัวมาใส่มันอยู่ประมาณนี้หรือเปล่าเนี่ยที่ผมทำไว้นะ อยากจะให้อยากจะให้ เอฟ ซี ได้ ได้ได้ตังนะความรู้สึกลึกๆของผมนะ นี่คือเลขเศษของมันนะคือหกที่มันชนกันมันก็จะไปเป็นหนึ่งหกนะ นะมันจะไปเป็นหนึ่งหกนะครับ ส่วนสองกับสี่นะ สอง สี่และศูนย์มันจะไปไหนมันมามันก็จะมาที่สามห้าแปดนะครับ สอง สี่นะที่เหลือนี่นะที่สอง สี่เนี่ยที่เหลือมันก็จะมาทางนี้แหละ สอง สี่ มาที่สาม ห้าและแปดนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้ดูในเล่มนะครับมีเยอะนะของดีๆของเขา แต่เรายังค้นไม่พบนะครับ อันนี้ก็ดูไปก่อนนะครับ นี่คืออีกอันหนึ่งที่อยากให้ดูนั่นก็คือราชดำริล่างนะครับ หนึ่งหกนะ เขียนไว้ก่อนเดี๋ยวลืม หนึ่งหกหนึ่งเก้า นี่ถ้าหนึ่งมานะ มันเหลือสองกับสี่นี่ราชดำริเป็นเลขล่างนะครับนี่ เขาให้หนึ่งสองเลยเห็นไหมหนึ่งสองหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งห้าผมว่ามันจะเป็นหนึ่งหกอ่ะหนึ่งห้าหนึ่งหก จริงๆมันต้องเป็นหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกอ่ะแต่เขาอยู่ด้วยกันส่วนสองสี่ศูนย์ เลขเศษที่มาจากแคมป์มังกรทองสองสี่ศูนย์น่ะ เขาจับมาให้เป็นสี่สองสี่ศูนย์และก็สี่ห้านะครับ ดูตามนี้นะ แล้วก็ดูเลขล่าง แว่นสีชางวดนี้สี่แปดแล้วก็เจ็ดดึงเจ็ดนะครับเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดหกนะครับ ด็อกเตอร์สี่กับสาม ตัวนี้ก็ดีนะแต่งวดนี้รู้สึกว่าจะเป็นสี่หนึ่งหรือเปล่าสี่หนึ่งหรือสี่แปดหรือเปล่าส่วนสามน่าจะเป็นสามหนึ่งสามแปดนะครับ ดูซะหน่อยหนึ่งนะครับประสบการณ์ ไม่มาเลยนะครับงวดนี้ แปดหนึ่งเก้าศูนย์ไม่มี มีเก้าศูนย์ตรงนี้นะ เก้ากับศูนย์ของแว่นสีชานะครับ อันนี้ดับไม่เอานะครับมานี่ดับไม่เอาเอาเอาแต่เกิดนะ ช่องผมเอาแต่เกิดนะ สามกับสี่ สามกับสี่เช่นเดิมนะ อันนี้น่าสนใจอยู่ที่ มันจะไปบนหรือเปล่านะครับ แต่งวดที่แล้วเข้านะเก้าศูนย์เข้าเลยนะ แต่งวดนี้มันเป็นสี่ แปดกับแปดกับเจ็ด อย่างที่ผมว่าแหละนะมันจะมาอย่างนี้ นะครับ โอเคขอบคุณมากครับ งวดนี้นะอยากให้ดูไปที่ จุดเด่นของเขาเลยล่ะนะมังกรทองแชมป์มังกรทอง นะครับ ท่านใดที่เข้ามาทั้งใหม่และเก่าให้ดูมาที่นี่นะครับ ที่แชมป์มังกรทองนะครับ ลึกลงมาเป็นของฮามัดอยู่ที่สามห้าหกแปดนะครับ เซตนี้เขามักจะไปด้วยกันนะ นะ เซตนี้เขามักจะไปด้วยกันจึงอยากจะให้ เอฟ ซี ได้ดูได้เอาไปคิดเอาไปพิจารณาผมจะไม่จับตัวเลขให้นะผมให้แค่เลขล่างหนึ่งหกหนึ่งเก้านะครับเอาไว้พิจารณา นะครับขอบคุณมากๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับแอดหนุ่ยคุยเรื่องหวย โชคเป็นของท่านนะครับตัวเลขเป็นของผมหามาให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่มีใครรู้ตัวเลขที่แท้จริงหรอกครับ นะไม่มีใครรู้แต่เป็นการคาดคะเนจากสถิติเท่านั้น ผมดึงจากสถิติของหนังสือทุกเล่มมาให้ท่านได้ดู โปรดใช้วิจารณญาณนะครับอย่าตัดสินใจพรวดพลาดนะ นะคิดแล้วคิดอีกนะครับเงินทอง ในภาวะเศรษฐกิจนี้ หายากนะครับหายากค่อยๆคิดนะครับ สำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านขาดไม่ได้นั่นก็ต้องคือคา ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่อยากจะอวยพรให้ เจ้าของหนังสือเลขนำโชคบรรณาธิการกองบรรณาธิการทั้งหมดพร้อมทีมงานครอบครัวมีพลานามัยแข็งแรงในวันขึ้นปีใหม่วันมหาสงกรานต์นะครับให้ทำให้ท่านทำธุรกิจประสบความสำเร็จนะครับหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย มีแต่ความร่ำรวยนะครับ และขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญเช่นเดียวกันทั้งเข้ามาดูใหม่ดูเก่านะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดหนุ่ยด้วยนะครับจะด้วยจะได้อยู่ด้วยกันนานๆสำหรับวันนี้ฝากไว้ที่มังกรทองและอาจารย์จริงใจของเลขนำโชค ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดี